ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ผมครับ วันนี้ก็ พา เอฟ ซี พาเพื่อนมาติดตามอัปเดตอ่าทุเรียน อ่าโซนข้างบ้านผมที่ผมเคย เอ่อทำอ่าขุดดิน ขุดร่องแล้วมาถมโคลนนะฮะถมโคลนแล้วก็จะมาดูว่าสองปีที่แล้วอ่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ที่ได้ทำไปในคลิปก่อนมันจะมีอยู่พอดีมีคอมเมนต์ขึ้นมาพอดี เอ่อสองสามวันที่แล้วนะผมเห็นก็มี เอฟ ซี ถามมาก็เลยอยากมาอัปเดตเนี่ยฮะ ทุเรียนต้นนี้ที่เคยทำคลิปเอ่อเมื่อก่อนที่ว่าให้น้ำ เอ่อเรื่องการให้น้ำแล้วก็อุ้ยคนดูเยอะแล้วก็มีคอมเมนต์หลายอย่างมีปัญหาเอ่อไม่ <laughs> คือผมอยากทำในแนวของผมให้เห็นว่าเนี่ยเมื่อก่อนสิบวันผมให้น้ำ ก่อนก่อนที่จะให้น้ำอะฮะอ่า คือจะไม่ได้ให้น้ำทุกวันทุเรียนก็ไม่ตายก็ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยฮะในช่วงนี้ผมก็จะให้น้ำแค่สองสามวันครั้งหรือสามสี่วันครั้งแล้วแต่สภาพอากาศ แต่ตอนเนี้ยผมเปิดให้น้ำทำดอกทุเรียน เอ่อก็เลยเปิดทั้งหมดเขาก็เลยได้น้ำแต่เดี๋ยวผมก็จะหยุด ก็คือจะให้น้ำปกติสามวันครั้งตรงนั้นสามสี่วันครั้งแล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่ดิน อ่าผมจะไม่ได้กำหนดเป๊ะบางทีก็สี่ห้าวันเนี่ยอยู่ได้นะฮะอันนี้ผมขุดร่องแล้วก็รากหายไปครึ่งนึงแล้วเขาก็เติบโตเพลินมันโดนป่าอ่าตรงนี้บังแล้วเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออก มันบังแล้วก็กิ่งเขาจะไม่ค่อยแทง สังเกตไหมต้นไม้ถ้าไม่ได้แสงอ่ะกิ่งซี่ที่ไม่ได้แสงเขาจะค่อยๆทิ้งไปแล้วก็ไม่ค่อยมี แล้วเขาจะออกไปหาแสงเพราะต้นไม้เขาต้องการแสงปรุงอาหารอย่างเดียวฮะเพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้องค่อยๆดูแนวทางฮะอันนี้ที่ผมเคยทำคลิปตอนนั้นดินแดงๆนะฮะเอ่อ เดี๋ยวผมอาจจะ เอ่อแคปตัวคลิปเก่าแล้วมาลงในคลิปนี้ตัดต่อให้ให้เห็นก็ได้ว่า ตอนที่ทำตอนนั้นนะสภาพจะไม่ใช่อย่างเงี้ยดินจะแดงแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าต้นไหนตายผมก็จะปลูกใหม่ แต่โดยรวมแล้วไม่ไม่มีอาการไม่เป็นไร ต้นนี้ก็อ่า ต้นนี้ยังไม่ออกดอกยังอัดน้ำไม่ถึงอันนี้มันไม่ได้มี ระบบหัวสปริงเกอร์ฮะก็มันก็จะมีนะมีข้างบนอยู่ อ่ามีเออมีช่อสองช่อแต่ว่า ไอ้ต้นต้นเนี้ยคือผมให้น้ำสายมันก็เลยแบบ ไม่ได้ให้พร้อมชุดนู้นที่ให้สองครั้งเดี๋ยวอีกครั้งจะมากระแทกอีกทีนึง ให้เขาออกนี่ฮะดูสภาพนะฮะ อ่าตอนนั้นที่ผมบอกว่าเทคนิคการถมเอ้ยไม่ใช่เทคนิคอะคือแนวทางการถมเนี่ยไม่อยากให้ถมทับทีเดียว แบบที่ผมทำเพราะว่าตอนนั้นผมขุดตรงนี้แล้วก็เลยเอามาถมเนาะแต่ถ้าเพื่อนอยากถมหรือว่าพื้นที่มันต่ำมีปัญหาเนี่ยฮะ อ่าก็ค่อยๆถมทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานี่ฮะเห็นไหมแล้วก็แถวกลางที่ผมเอา เอามาปั้นโคกเนี่ยฮะแล้วก็ปลูกสลับฟันปลาก็คือสลับฟันปลามันจะระยะแค่สามสามเมตร เอ่อคูณหก นะแล้วก็สลับฟันปลาแค่นั้นเองนะแล้วก็เป็นต้น อ่าต้นสาม เอ่ออันนี้หลุมนี้สามต้นฮะแล้วก็เสียบข้าง คือเสียบข้างแล้วก็โตหมดแล้วฮะเสียบข้างไปสองต้นมีทองอีกสองต้นแล้วก็เอ่อ เอ่อตัวพวงไม่ใช่พวงมณีเป็นเอ่อ อะไรอะ หมอสั้นวองมาเอ่อมูซันคิงต้นหนึ่งแล้วก็เป็นทุเรียนเม็ดเกาะช้างต้นหนึ่งก็โตแล้วฮะทุ่มหัวไปแล้วนี่ฮะก็ ตั้งแต่สองปีที่แล้วที่เสียบเนาะเพราะว่าเอ่อทำยังไม่ได้เสียบเลยมั้งตอนนั้นนะตอนตอนที่สองปีคลิปเก่าอะต้นนี้ยังเล็กอยู่เลยฮะแล้วก็เนี่ยมันก็โตแล้วสองปีนะไอ้ต้นนี้ที่ผมเคยทาบสองขาเห็นไหมฮะ อ่าเขาก็ยังอยู่ที่เคยทับไปแล้วอ่ะอย่างถ้าถ้ามีปัญหาอาจจะตายนะฮะตัวนี้ก็ไม่ไม่ตายฮะก็โตซุ่มหัวไปแล้วก็ปีนี้ ปีนี้จริงๆผมว่าจะให้เขา <laughs> จะลองให้เขาไว้ดอกแต่ว่า เอ่อยังไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าเพราะว่ายังยังไม่ได้อัดน้ำเต็มที่เพราะว่ามันเป็นระบบรากสาย แต่ไอ้ต้นใหญ่ที่ตัดยอดไปเนี่ยฮะออกดอกไปแล้วนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นต้นที่ทำคลิปปลูกแบบเอ่อตั้งบนดินฮะ ก็เป็นหนามดำเนี่ยฮะก็อยู่ประมาณนี้นี่ฮะน้ำก็อันนี้ก็ใช้สายสายยางรถเหมือนกัน นี่ฮะอ่าอันนี้เป็นสามต้นนะฮะ สามต้นท่วมหัวไปแล้วสูงแบบ ใหญ่เยอะไปแล้วฮะแต่เสียบข้างฮะคอมันจะอย่างเงี้ย คอมันจะไม่เท่ากัน แต่ก็โตไปแล้วแข็งแรงไปแล้วฮะ แต่ก็ไม่ก็ก็อันนี้ก็เท่ากันนะฮะอันนี้ก็เสมอนะฮะพอโตเดี๋ยวมันก็เป็นเนื้อเดียวกันหมดนี่ฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวมูซังคิง ที่ผมเสียบเองแล้วก็ปลูกเองต้นเอ็นเอ็นแล้วก็อย่างที่ผมบอกทุเรียนกระสุนตกเห็นไหมฮะ ก็สองปีที่แล้วเหมือนกันหมดเพราะมันปลูกพร้อมกันทำใหม่แล้วก็ปลูกพร้อมกันนะฮะโตสองปี ทุเรียนกระสุนตก สองปีท่วมหัว สองปีที่ไม่ต้องพ่นยาเคมี สองปีที่แมลงกินทั้งสองปีโตจนกระทั่งเดี๋ยวมีลูกใบโกนๆเก๋ๆอย่างนี้สองปี ผมก็ตามเห็นแล้วทุเรียนอย่าอ่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเน้น อาหารทางดินเติมบ่อยๆปรุงดินบ่อยๆเขาก็เติบโตใบมีแค่สังเคราะห์แสงใบมีแค่สังเคราะห์แสงไม่ได้มีไว้โชว์ฮะใบมีแค่สังเคราะห์แสงเลี้ยงต้นให้ให้เติบโต แต่จะเติบโตแบบไหนก็ต้องอยู่ที่ธาตุอาหารธาตุอาหาร เอ็น พี เค และหลักและรองให้ครบไม่ใช่ เอ็น พี เค อย่างเดียวนะฮะธาตุหลักธาตุรองแมกนีเซียมแคลเซียมโบรอนจุลินทรีย์จุลธาตุอะไรพวกนี้ใส่ไปให้ครบนะฮะมันจะได้เติบโตไม่ต้องไปที่ใบจะต้องสวยใบจะต้องเงาวิ่งใบจะต้องใหญ่ใบจะต้องเยอะใบจะต้องหนา มีดอกเหมือนกันเลี้ยงลูกได้เหมือนกัน พอออกลูกมาก็โทรมเหมือนกันทุกต้นหลังจากนั้นก็ต้องบำรุงฮะอันนี้คือเป็นเอ่อธรรมชาติของทุเรียนทุเรียนที่ไหนจะไม่โทรมแต่มันไม่ได้โทรมขนาดตาย ถึงจะสวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนก็โทรมฮะอย่างที่ผมบอกแต่ว่าเราต้องค่อยๆดูแลเนี่ย ก็มีตาดอกออกมาแล้วเหมือนกันเนี่ยฮะ เนี่ย อ่าแล้วตาต่อออกมาทำครับอันนี้ อัดน้ำไปแล้วก็ทิ้งเลย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดช่วยเปิดอะไรเลย นี่ก็อัดน้ำไปแล้วก็ทิ้งเลยข้างบนก็มี อ่าก็เริ่มออกแล้วนะตรงนี้ นู่น เนี่ยเขาก็ออกให้ได้เขาก็มีลูกที่กินได้แต่อย่างที่ผมบอกว่าใบอ่ะ ผมไม่ซีเรียส ทำก็ผมก็ทำในแนวของผมเนี่ยฮะเนี่ยใบประมาณนี้ใบทุกต้นประมาณนี้โกนๆเกณฑ์ใช่ไหมฮะ แต่ผมบอกแล้วใบมีแค่มีหน้าที่ปรุงอาหารเลี้ยงต้นอย่างเดียวคุณมีหน้าที่เท่าอย่างนี้เท่านั้นเพราะคุณไม่ได้มีหน้าที่ที่จะไปทำเงินให้เราเรื่องการเอาใบไปขายเหมือนใบกระท่อมใบอะไรอย่างนี้เราไม่ได้เก็บใบคุณไปขายเพราะนั้นคุณมีใบแค่ปรุงอาหารแต่อาหารคุณจะได้มาจากไหนล่ะได้จากพ่นฮอร์โมนอย่างเดียวหรือมันต้องได้จากทางดินด้วยทางดินเนี่ยสำคัญที่สุด เราต้องปรุงดินเติมทางดินให้มากที่สุด เดี๋ยวเขาจะแข็งแกร่งเองแล้วก็ได้อาหารเองอันนี้อย่างที่ผมบอกแล้วน้ำสำคัญอย่าให้จน มากเกินไปอย่าให้จนทุเรียนจมน้ำตายหน้าแล้งเพราะ อย่างที่ผมบอกทุเรียนจะขาดน้ำตายไม่มีนะฮะทุเรียนจะจมน้ำตายหมดไม่มีขาดน้ำตาย ขาดน้ำตายต่อเมื่อฮะต่อเมื่อต่อเมื่อช่วงเมษานั่นแหละทุเรียนที่จะขาดน้ำคือไม่มีน้ำให้ช่วงมีลูกลูกก็จะเลี้ยงต้นก็จะ เราสังเกตได้เลยต้นอ่ะมันจะโทรมของมันเองเราจะมันจะค่อยค่อยๆทรุดค่อยๆค่อยๆเหี่ยวค่อยๆเขียวแล้วก็ค่อยๆแห้งแต่ว่าแห้งแบบเขียวๆอันนั้นคือทุเรียนที่ขาดน้ำมันไม่ใช่ทุเรียนน้ำเกินคืออยู่ดีใบก็เหลืองใบก็ร่วงต้นก็ยังสมบูรณ์อยู่เอ๊ะทำไมมันเรื่องอ่า ขาดน้ำเอ่อเริ่มเริ่มแบบใบเหลืองใบร่วงเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆแห้งตายแต่น้ำก็ให้ทุกวันน้ำก็ให้ประจำนั่นแหละคืออะไรบอกทุเรียนน้ำเกินไม่ใช่ทุเรียนขาดน้ำต้องให้เพื่อนตระหนักตรงนั้นนะฮะอ่าส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตสองปีที่แล้วที่ผมเคยทำ นี่สองปีที่แล้วที่ผมเคยทำนะฮะต้นนี้ยังไม่มีเลยฮะสองปีที่แล้วหนามดำสูงมีไปแล้วนะฮะ ใหญ่โตไปแล้วนะฮะผมก็ไม่ต้องพ่นยาเคมีเลยแม้แต่หยดเดียว เพราะส่วนผมไม่ใช้ฮะ ผมก็พ่นแค่น้ำหมักอ่าฮอร์โมนจุลินทรีย์ธาตุรวมแล้วแต่จะซื้อแบบอ่าอ่าปุ๋ยรวมก็ได้ธาตุอาหารรวมอ่ะหรือจะหมักเองอะไรเองแล้วแต่เราขยันแล้วแต่เราจะพ่นไม่พ่นแล้วแต่แต่ดินถ้าดินเขา เติมอ่าให้ดีฮะให้สมบูรณ์เนี่ย เห็นไหมดินก็ยังแตกระแหงอยู่ฮะแต่มันมีอาหารในดินเยอะ เห็นไหมฮะอ่าผมก็ตัดหญ้าตลอดนะตัดหญ้าตลอดนะฮะอันเนี้ยหน้าฝนเนี่ยผมไม่ได้ตัดเลยปล่อยเพราะว่าทำไม่ทันแล้วก็มาตัดหน้าแล้งทีเดียวทีเดียวเลยเนี่ยแล้วก็ค่อยๆค่อยๆขึ้นช้าแล้วหน้าแล้งฮะแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนค่อยตัดก็ได้ดีไม่ค่อยเปลืองอ่าค่าน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งมันก็ช่วยได้เยอะนะฮะตรงนี้อ่า นี่ก็เป็นแนวทางที่ผมเอ่ออยากจะ ออกมาอัปเดตออกมาบอกว่าผมทำแบบนี้ในทางของผมนะฮะก็ทำให้เห็นแล้วก็มาติดตามให้ดูว่าต้นไหนตายต้นไหนเป็นต้นไหนอยู่ไอ้ปลูกใหม่อันนั้นที่ตายเห็นไหมตายก็คือปลูกใหม่จนแต่ถ้าไม่ตายสองปีแล้วจะประมาณนี้เห็นไหมอันนี้ก็ตายตายแล้วก็ปลูกใหม่ไอ้ตัวนู้น ไม่ตายตัวนู้นเคยทำคลิป อย่างที่ผมบอกว่าทุเรียนอ่ะเดี๋ยวยังไงมันก็ตรงเป็นเนื้อเดียวฮะยังไงก็โตที่เคยทำคลิป มีสองง่ามแล้วผมเคยตัดตัดเลยต้นเล็กๆเลย ต้นยังแค่อย่างนี้แล้วตัดออกเลยแล้วง่ามเนี้ยก็เป็นต้นใหญ่เห็นไหมเพราะอย่างที่ผมบอกแล้วทุเรียนอ่ะไม่ได้ต้นเล็กแค่นิ้วชี้เนี่ยไปเป็นสิบยี่สิบปีหรือเป็นร้อยปีเขาต้องใหญ่กว่านี้ ภายในสี่ห้าปีเขาต้องใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้นให้เราตระหนักไว้ว่าไอ้ต้นงอต้นคดอ่ะเดี๋ยวมันก็ตรงต้น วงรอบของมันอ่ะบางทีโตใหญ่เป็นเมตรนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะทุเรียนที่สมบูรณ์เป็นเมตรอันนี้เป็นนกหยิบนะฮะ นกหยิบอ่าค่อนข้างจะแข็งแรงค่อนข้างจะทน เนื้อจะอ่าอร่อยฝ่าหมอนผมบอกเลยเนื้ออร่อยฝ่าหมอนมันจะเนียนฝ่ามีความครีมมี่ฝ่าฮะแล้วก็เหนียวฝ่าแต่หนามเขาจะหยีหยีหนามจะถี่ฝ่าหมอนลูกคล้ายๆหมอนแค่นั้นเอง อ่าหนามดำอันนี้หนามดำต้นคู่ เนี่ยหนามดำต้นคู่ก็อย่างเงี้ยสภาพเห็นไหมฮะ งองงแงงแงงใบโดนอ่าเพี้ยจักจั่นมั่งอะไรมั่งฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียส อย่างที่ผมบอกว่าอ่าให้อาหารดีๆเขาก็โตอย่างเดียวเขาก็สูงไปสองปีเขาก็โตของเขาได้ทุ่งบัวทุ่งบูไปได้นี่ฮะ ไม่ต้องไปพ่นอะไรมันไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องใบว่ามีแมลงมากินนิดหน่อย ใบอย่างนี้อุ้ยอะไรกินต้องพ่นอะไรเนี่ยต้องใช้ยาตัวไหน กำจัดมันเอออันเนี้ยผมก็ไม่รู้ฮะอุ้ยหนอนมาเราต้องทำยังไงเอ่อเพื่อที่จะให้หนอนมันมันหมดจากใบนี้ไปแต่ต้นเราไม่รู้จะใช้ยาอะไรนะไม่รู้โอ้เปลืองแล้วยิ่งบอกปีนี้ ยาแพงปุ๋ยแพง ลดได้ลดประหยัดได้ประหยัดนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าเพื่อนๆยังไงก็ต้องใช้แต่ผมได้ ส่วนหนึ่งแต่ น้ำหมักอ่ะจริงๆอ่ะมันช่วยได้หลายอย่างแต่ว่าใบอ่ะเราต้องรับสภาพใบอย่างที่บอก ใบเรารับสภาพให้ได้แต่ต้นนะฮะมันก็โตเอาโตเอาแต่ใบอ่ะมันไม่ต้องไปเทียบมันจะต้องใหญ่เหมือนเพื่อน นะให้ต้นมันสมบูรณ์มันแข็งแรงเองตรงนั้นส่วนหนึ่ง อ่านี่ฮะก็อันนี้เป็นคลิปสวนผมเองนะฮะก็ประมาณนี้เนี่ยที่ผมทำก็อยากให้ทางเพื่อนๆได้อ่าติดตามแล้วก็อ่า ลองดูแนวทางของผมก็ของผมเนี่ยเป็นอ่าแนวทางทำในรูปแบบ บอกเลยไม่เหมือนชาวบ้านหรอกพูดก็ไม่เหมือนชาวบ้านไม่มีวิชาการไม่มีอะไรไม่มีความรู้บางทีพูดไป ไม่น่าเชื่อถือเฮ้ยมันทำไม่ได้หรอกแล้วก็บางทีก็พูดเหมือนมันไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้บอกอะไรแต่ทำไมทุเรียน คือไม่รู้ทุเรียนผมก็โตอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำอะไรจริงๆเนี่ยระบบน้ำยังไม่เดินเลยบางทีบอกเฮ้ยมันต้องเดินระบบน้ำก่อนอ่ะโซนนี้ผมก็ไม่ได้เดินอย่างที่บอกผมก็เอ่อใช้ระบบลากสายให้อ่ะแล้วโซนนู้นอ่ะเดี๋ยวไปดูโซนนู้นก็ได้นะ โซนนู้นก็โทรมๆหน่อยอ่าโซนนู้นโทรมๆหน่อย อ่าเดี๋ยวไปดูนะฮะ อันนี้พาผ่านหน้าบ้านด้วย <laughs> อันนี้ก็กำลังจะทำอ่า เป็นอีกหนึ่งธุรกิจอ่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็น เป็นอ่าที่อ่าตู้บอนสี ทำอ่าทำแบบแนวทำบอนสีอันนี้ผมเป็นเป็นบอนสีของผม นี่ผมเริ่ม อ่าทำแม่พันธุ์ละหลายๆอย่าง อ่าเดี๋ยวไปดูโซนนี้ ไปทางไหนไปไม่ถูกแล้วรกไปหมดนะตอนนี้ฝั่งนี้หน้าบ้านนะ ฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอ่าพลอยลินจงนะฮะดูฮะใบอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ ใบแตกแบบ น้ำก็ไม่มีระบบน้ำก็ไม่มีเนี่ยสายยางอย่างนี้ฮะหนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์เนี่ยสายยางอย่างเงี้ยรถเฉพาะโซนหน้าบ้านเพราะว่าไอ้โซนโซนนู้นต่อเป็นไอ้ตัวน้ำเหวี่ยงหมดแล้วนี่ฮะ นี่ก็ออกดอกเหมือนกันหมดนี่ฮะ เดินดอกหมดแล้วนี่ฮะอันนี้ก็ให้น้ำให้ ให้น้ำเป็นแบบเอ่อน้ำสายเหมือนกันนี่ฮะอัดน้ำทีเดียวเหมือนกัน แล้วก็รอ เขาเติบโตตัวนี้ไม่ไม่รอดตัวนี้ อ่าตายนะพอน้ำตรงนี้ลงมาเพียบเลยแล้วปลูกใหม่แล้วปลูกใหม่ก็โตก็ไม่มีปัญหานะท็อปมันก็ไม่ได้เข้านี่ฮะ อ่านี่ฮะหนึ่งจุดศูนย์เนี่ยอันนี้เป็นเอ่อ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะพันธุ์โบราณไอไม่รู้ว่าเป็น เอ่อสายพันธุ์ อะไรอ่ะเอ่อกบเล็บเหี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องดูก่อน เนี่ยเออมาแล้วก็มาอัปเดตเลยอันนี้ทุเรียนสี่ต้นผมนี่ฮะปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมันนะฮะก็โตไป ก็โตโตไปเขียวตำลึงนี่ฮะก็ไปอย่างนี้ละ เนี่ยเขียวตำลึงนะอันเนี้ย สายน้ำผึ้งนี่โตยากมากโตช้ามากได้ต้นเล็กนะ โอ้แต่กว่าจะโตก็โอเคแล้วระบบรากรัดแล้วใช้เวลาสองปีได้แค่นี้เองนะสองปี เนี่ยแต่ต้นอื่นนี่ ก็ไปแล้วอันนี้เอ่อกำปั่นพวงเนี่ยสองปีก็สูงเป็นแบบเอ่อตอร์ปิโดเลยไม่ยอมออกข้างแปลกเหมือนกัน <laughs> ก็มาดูต้นนี้ของผมเนี่ยฮะอยากให้เห็นก็คือต้นเนี้ยมันจะเป็นจะตายไหมก็คือจริงๆนะฮะในระหุ่นเอ่อ มันมาเจาะต้นเป็นรูเลยเพราะว่ารากของผมอ่ะมันเจอช่วงน้ำท่วมตรงนี้เราก็มีปัญหาแต่ตอนนี้อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวเอ่อ หลิน หลินหรือหลงนะฮะลูกคล้ายๆชะนีหลงเนาะ หลงลับแลเนี่ยฮะหลงลับแลถ้าหลินมันจะลูกแบบแหลมๆนะ ก็ออกดอกตลอดออกดอกแล้วเนี่ยฮะออกดอกแล้ว ออกดอกมะเขือพวงก็มี เนี่ยก็ออกดอกแล้วอันนู้นนะมะเขือพวงด้านบน แต่ดูสภาพต้นอ่ะมันจะไม่ไหวนะสภาพต้นนะฮะแต่ก็คือ เอ่อผมว่ามันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีปัญหาละก็เท่าเขาเติมปุ๋ยอัดปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็ให้เขาฟื้นฟูเพราะว่าท็อปมันไม่ได้เอ่อ ท็อปมันหายไปแล้วในช่วงพอฝนหยุดท็อปก็หายไปแล้วนะตรงเนี้ยส่วนหนึ่ง อ่าเราก็แค่บำรุงอาจจะไว้ได้นิดๆหน่อยๆนะตรงนี้ นี่ฮะ ปีที่แล้วออกกิ่งนี้แต่ไม่ติดเนี่ย อันนี้ก็ออกมาใหม่อีกแล้ว แต่ดูกิ่งนี้นะผมไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เพราะว่าเออ ตรงเนี้ยเรากะว่าเขาจะตายแต่ไม่ตาย <laughs> เอ่อแล้วก็อันนี้เป็นหมูซันคิงต้นแรกของผมนี่ฮะ โตอย่างนี้แล้วแต่ว่าใบร่วงหมดเลยเพราะผมไม่ได้ให้น้ำแล้วใบเหลืองแบบบวชพระไปเลยเหลืองทั้งต้นเลยเหลือแค่นี้ฮะไม่ได้ให้น้ำพร้อมกันเลยทั้งเดือนคือเนี่ยเขาอยู่ได้ทั้งเดือนมาเลยเนี่ยแล้วก็มาให้ทีเดียวแล้วดูร่วงไป ใบเต็มเลยแล้วดูสภาพต้นนี่ฮะไม่ตายอย่างนี้บอกไม่ตายทุเรียนขาดน้ำยังไงก็ไม่ตายถ้าต้นเขาไม่ได้แห้งไปเลยนะฮะคือต้นไม่ได้แห้งยังมีความเขียวอยู่อะแล้วดูมันออกทีนี้เลยพอให้น้ำกระทุ้งไปดิ แตกกันไม่ไหวไม่ไหวเลยฮะตรงนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยฮะก็คือเริ่มแตกยอดกันเนี่ย พุบพับไปหมดเลยเนี่ยฮะ แต่เอ่อมันยังเล็กคือมันได้แสงน้อยมันได้แสงแค่ช่วงบ่ายช่วงเช้าเนี่ยช่วงในฝั่งเนี้ยบางเขาจะไม่ค่อยได้แสงเลยทำให้เติบโตช้าแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็เกือบตายหมดแล้วแหละเพราะผมได้ตัดเอาไปทำแม่พันธุ์เยอะตอนที่เคยทำคลิปเก่าๆนะ แต่ตอนนี้โตประมาณนี้แล้วนี่ฮะอ่าก็โตประมาณนี้แล้วนี่ครับ อ่าก็ให้ดูเป็น แนวทางก็อยู่ประมาณนี้ฮะที่ผมทำนี่ฮะ อ่าฝั่งนี้ทุเรียนที่เคยมีลูกตายเกือบหมดแล้วตอนนั้นแล้วก็ปลูกใหม่แล้วก็โตประมาณนี้แล้วนี่ครับ แต่ปลูกเป็นเบญจพรรณทั้งหมดแล้วเพราะผมไม่เอาหมอนแล้วตอนนั้นไม่ได้ยกโคกอย่างเงี้ยฮะตัวนี้ที่เคยทำคลิปมีลูกริมบ่อนู้นนะ พอเวลาหน้าฝนมาท็อปเข้ายืนต้นอย่างเงี้ยรุ่นเดียวครับตัวเนี้ยรุ่นเดียวกับต้นเนี้ย ตายตายตายเรียงเลยพอมีลูกเสร็จต้นนู้นก่อนเลย ต้นแรกแล้วปลูกใหม่แล้วตัวนี้แล้วก็มาต้นนี้ อันนี้ทองลิงจงของ แล้วก็มาต้นนี้แล้วก็ต้นนู้น ตายเกลี้ยงเนี่ยอันนี้ไม่ไม่รอดอีกกันต้นต้นเดิมที่เคยปลูกพร้อมรุ่นเดียวเขาตัวเนี้ยสรุปต้นนี้เหลือเพราะว่าทำไมเหลือเพราะมันอยู่ชายชายเนินแล้วก็ผมทำต่อมเล็กๆเป็นนมสาวเล็กๆเขาเลยรอดตายท็อปไม่เข้าต้นเดียว ที่ผมคิดว่าการยกโคกสำคัญเพราะนี่ประสบการณ์ที่ผมเจอเองแค่นั้นเอง ถึงว่าจะอยู่ชายเขาไม่อยู่ชายเขาพอเวลาหน้าฝนมาเราทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นถ้าเกิดเป็นแล้วลามไปกันตะพึดตายหมดเลยอันนี้คือ ผมก็อยากออกมาทำในแนวที่ ผมทำจริงๆลงมือทำจริงๆเจอทุกอย่างเองจริงๆฮะถึงใช้เคมีไม่ใช้เคมียังไงก็ตาย ถ้าท็อปเข้าเอ่อฟิวซาเรียมฟิวซาเรียมเข้ามันไม่ใช่ท็อปอย่างเดียว มันกินไส้แห้งเพราะผมเคยทำโค่นต้นนู้นนะฮะไส้มันแห้งไปเลยมันเหลือเนื้อแค่นิดเดียวที่ยังเขียวแต่มันกินถึงข้างในมันไม่ใช่ท็อปท็อปอะมันกินแค่เปลือกไฟท็อปกินอย่างนี้ เนี่ยอันนี้ก็มีที่กิ่งเนี่ยมันจะกินแค่แห้งๆอย่างเงี้ยแล้วมอดเข้าแต่ไม่เป็นไรแต่ไอ้ฟิวซาเรียมฟิวซาเรียมมันกินเข้าไปชั้นเนื้อข้างในอีกทีนึงตอนให้ท่าทำให้ท่อน้ำเลี้ยงอ่ะมันคือมันหายไปเลย ตรงนั้นสำคัญสำคัญจะอะไร ถ้าท็อปพวกนี้เข้าแล้วเชื้อเดี๋ยวนี้มันมันแรงมันบวกกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราทำไงถึง ไม่ให้เกิดก็คือปั้นโคกอย่าให้ทุเรียนอยู่กับน้ำในช่วงหน้าฝนแค่นั้นเอง แก้ไขยังไงก็ได้ให้ทุเรียนเราพ้นจากการน้ำแช่ให้ไวที่สุดอ่าคือปรุงดินเนี่ยเราจะใช้เคมีอินทรีย์ได้หมดเพราะยังไงถ้ามันเป็นเป็นหมดแต่พยายามช่วงหน้าฝนอาจจะใช้โดโลไมต์อย่างที่ผมบอกคือใช้ปรับสภาพดินไปสักครั้งหนึ่งให้มันมีความเป็นด่างโดโลไมต์มันมีความเป็นด่างมันทำให้พวกจุลินทรีย์ เอ่อทำให้ เอ่อโรคท็อปพวกนี้มันไม่มีที่อยู่ท็อปมันชอบเอ่อความเป็นกรดตรงนั้นส่วนหนึ่งเราถ้าเราเริ่มถ้าเราเข้าใจแนวทางการดูแลและปลูกทุเรียนได้ง่ายมากและปลูกยังไงก็ได้ฮะน้ำให้ยังไงก็ได้เขาก็โตฮะ แดดร้อนแค่ไหนก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ว่าจะภาคไหนร้อนเหมือนกันอย่างวันเนี้ย อากาศอย่างเงี้ยอยู่กลางแดดนี่โหแค่บ่ายโมงบ่ายสองก็ร้อนแทบตับแตกแล้วเหมือนกันหมดทุกที่โลกเดียวกันเราอยู่บนโลกใบเดียวกันเราไม่ได้อยู่นอกโลกเราไม่ได้บอกอากาศเฮ้ยมันสวิงมันอาจจะมีบ้างร้อนฝ่ากันไม่กี่องศาแต่ต้นไม้เขาปรับสภาพได้แต่เราอย่าไปทำให้มันผิดธรรมชาติในช่วงฤดูนี้คือต้นอ่า ต้นไม้เขาอยู่ในฤดูหน้าแล้งหน้าร้อนไม่ใช่อยู่ในหน้าฝนแต่เราจะไปให้น้ำเหมือนหน้าฝนยังไงมันก็ตายทุเรียนนะฮะ ส่วนหนึ่งผมว่าเนี่ยคือเวลาผมพูดผมก็พูดในแนวที่อยากให้เพื่อนคิดไม่ได้ให้พูดแล้วทำตาม พูดให้เป็นแนวทางด้วยฮะส่วนหนึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ให้ไปปรับ แก้ปรับ ในส่วนเราในพื้นที่ส่วนเราฮะ วันหนึ่งเราจะออก เราจะได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการคือมีดอกอ่าทุเรียนมีดอกมีลูกกิน แต่มีดอกมีลูกกินเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจเราอาจจะลงทุนสูงในวันหนึ่งวันนี้ทุเรียนราคาแพง เราลงทุนลงทุนสูงได้อยากให้เพื่อนคิดด้วยนะฮะเราลงทุนทุนสูงได้เพราะเราได้ผลผลตอบแทนกลับมา เอ่อยังไงคือกลับมาได้เอ่อ คุ้มค่าแต่วันหนึ่งที่ทุเรียนมันเยอะมากแล้วระบบการขนส่งมีปัญหา มีปัญหาขึ้นมาทุเรียนที่ออกมาเยอะพร้อมกันประดังประเดพร้อมกันรุ่นเดียวกันณวันนี้รุ่นนี้ผมบอกได้เลย ทั่วประเทศไทย มันไม่น่าเป็นไปได้ธรรมดาทางใต้มันก็ไม่น่าจะมาออกชนกันรุ่นนี้ ทางอีสานทางศรีสะเกษทางอะไรไม่น่ามาออกชนรุ่นนี้มาก แต่ทำไมปีนี้มัน รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมบอกได้เลยว่า ปีนี้อาการน่าเป็นห่วงนะส่วนหนึ่งก็ในแนวทางผมนะอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมคิดอาจจะไม่เป็นอ่าก็ได้ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าหลายๆอย่างถ้าระบบขนส่งเราดี อะไรดีหมดเราไปได้ลื่นโอเคไม่มีปัญหาแต่เมื่อไร สะดุดระบบขนส่งเมื่อไร รุ่นนี้แหละฮะผมว่า มีลุ้นสนุกเลย นะส่วนหนึ่งคือการผลิตเราเก่งอยู่แล้วเราเก่งทุกคนการผลิตนะฮะทุกทุกภาคส่วนเก่งหมดแนะนำแต่การผลิตแต่การขายบอกได้เลยไปไม่รอด เราไม่ได้มีชาวสวนไปนั่งขายอยู่ในประเทศจีนเลยสักคนหนึ่ง เอาง่ายๆแค่นั้นเองนะฮะมันไม่คือการขายทำไมเราไม่สนับสนุนส่งเสริม การผลิตทุกคนเก่งหมดใครๆก็ทำออกลูกได้เอาจริงให้เวลา สามสี่ ปีเป็นหมดนะฮะทุเรียนอ่ะ ใครๆตาสีตาสาทำออกลูกได้หมดนะฮะติดลูกมีลูกกินได้หมดแต่การตลาดตาสีตาสายังไปไม่รอดส่วนหนึ่งคือตรงเนี้ยอยากให้เก่งการตลาดอย่าผลิตเก่งอย่างเดียวเพราะทุกวันนี้ไม่ได้เก่งบ้านเรา โซเชียลอยู่แค่บ้านเราจริงแต่เพื่อนบ้านเรา ทั้งหมดทั้งหมดนะฮะเอาความรู้เราไป เก่งกว่าเราอีกแล้วเขาใกล้ตลาดกว่าเราอีกเขามีการตลาดที่ดีกว่าเราอีกระบบขนส่งเขาเร็วกว่าเราอีกเขาทำให้ เขาอนาคตอย่างที่ผมบอกว่าผมเคยไปดูที่พม่าเขาใกล้แค่ สี่ชั่วโมงก็ถึงแล้ว เขาบอกทุเรียนโลห้าสิบเขาอยู่ได้ ถ้าห้าสิบบ้านเขา เขาขนส่งแค่ตรงนั้นห้าสิบแล้วเราล่ะ ค่าขนส่งของเราจะอยู่ได้ไหมห้าสิบ ลูกละห้าสิบค่าขนส่งบวกอีกหรือกี่บาท วันหนึ่งมันต้องเกิด แต่ถามว่าถ้าเราไม่อยากให้เกิด เราก็ต้องช่วยกันหาแนวทาง หาตลาดของเรา อย่างเงี้ยเราอยู่กับสวนเรามีลูกมีหลาน โปรโมทโซเชียลส่วนหนึ่งอาจจะช่วยได้ในเบื้องต้นแค่นั้นเอง แต่ถามว่าตลาดที่ยั่งยืนคือ เราต้องมีผู้ซื้อที่เอ่อเขามาดีลกับสวนเราเนี่ย เออจริงๆอ่ะเราก็น่าจะทำตรงนี้นานแล้วแต่ว่ามันมันยากเนาะมันไม่มีใคร ใครมาเจาะให้มันถึงตรงนั้นไอ้การการผลิตอ่ะไม่ต้องมาแข่งกันแล้วครับมันเก่งทุกคนน่ะถึงเวลามันได้กันหมดเพราะมันใช้ปุ๋ยยาตัวเดียวกันบริษัทเดียวกันนำเข้าเรือลำเดียวกัน บอกได้แค่นั้นแหละมันจะไปไหนล่ะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันหมดแต่ เมื่อไรที่เราไปขายในตลาดแต่ละประเทศได้โดยชาวสวนเนี่ยไปยืนตาอ้าปากแถวนู้นได้เนี่ย วันนั้นนะฮะถือว่าเราเก่งเราประสบความสำเร็จแล้วเราทำการตลาดเก่งทุกวันนี้การตลาดเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครเก่งเลยผมเองก็ไม่ได้เก่งผมก็อยากพยายามโปรโมทในแนวเนี้ย ให้รู้ว่าแนวทางการผลิตของผมเป็นแบบเนี้ยลดต้นทุนและปลอดภัยส่วนหนึ่งแค่นั้นเองแต่ถามว่าใครอยากจะจะมากิน มันก็ได้แค่กลุ่มกลุ่มเล็กๆแค่นั้นเองแต่ว่าเมื่อไรอ่ะเราจะไปถึงจุดที่เราตั้งเป้าคือเนี่ยทุกวันนี้เราก็ไปขายให้ทางประเทศจีนอยู่แล้วแต่ทำไม เออเราหาช่องทางที่ว่าเฮ้ยมันมันดีลกับเขาคนละครึ่งเนี่ยโดยที่เราเนี่ย เอ่อไปในราคายืนพื้นอย่างเงี้ยตลอดเนี่ย แล้วคุณภาพของเราให้ดีตลอดเนี่ย มันทำไมมันทำไม่ได้แค่นั้นเองส่วนหนึ่งก็อยากเอ่อให้เพื่อนๆลองดูนะฮะอนาคตอ่ะผมว่าระบบรางอย่างที่เอ่อผมดูในหลายๆโซเชียลมันจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเราเราคิดมานานแล้วผมก็คิดมานานแล้วแต่ว่ามันมันคงจะยากอีกสักพักหนึ่ง เอ่อแต่วันนี้มันน่าจะเกิดในอนาคตมันต้องเกิดเพราะว่าระบบรางเนี่ยมันเป็นอะไรที่เร็วและขนของได้เยอะแล้วก็มันมันแบบเอ่อลดปัญหาได้หลายๆอย่างดังนั้นส่วนหนึ่งก็ยังไงก็ฝากเป็นแนวทางนะฮะวันนี้ก็พูดซะยาวเลย จริงๆไม่ได้ออกมาทำคลิปพวกนี้นานแล้วพอพอมาแล้วมัน มันก็อยู่ในในสายเลือดอยากพูดอยากทำให้ ให้ทุเรียนเรามันอยู่ได้อีกอีกไกลเพราะยังไงอ่ะผมหมดผมไปก็ยังรุ่นลูกรุ่นหลานทุกก็ยังต่อไปได้อีกแต่ถ้าต่อไปถ้าเออ เรายังแบบคิดการตลาดไม่เก่งเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเพราะว่า อาเซียนก็คือเยอะถามว่าคุณภาพมันอาจจะไม่ดีเท่าเราณวันนี้วันหนึ่งเขาก็ต้องพัฒนาให้ดี อย่าไปคิดว่าเราเก่งกว่าเขาตลอดวันหนึ่งเราก็ต้องเอ่อเดินตามเขามันก็ต้องมีวันเหมือนกันถ้าเรายังคิดว่าเราย่ำอยู่กับที่เราเก่งอยู่ตรงนี้เราเป็นเสือที่ เอ่อ เอ่ออยู่เก่งอยู่ในจุดอะแต่พอออกไปเราเป็นแมวเงี้ยมันไม่ใช่ฮะเป็นเสือต้องเป็นเสือให้สง่า เป็นทั้งข้างในทั้งนอกฮะเป็นทั้งในป่าทั้งนอกป่าตรงนั้นส่วนหนึ่ง วันหนึ่งอ่ะเราคงจะได้เป็นอย่างนั้นถ้าระบบเอ่อการ ตลาดเราลูกหลานเราแบบทำการตลาดเก่งขึ้นเรื่อยๆตรงนั้นนะผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับประมาณนี้ครับ